ในช่วงโควิดเนี่ยเราเนี่ยเป็นร้านที่แบบขึ้นตัวท็อปเลยของคนที่สั่งเยอะที่สุด
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าแบบทุกอย่างในร้านเราทำเองหมด ตั้งแต่ถั่วคั่วเอง น้ำมันเจียวเอง น้ำซุปเราก็จะแบบมีสูตรพิเศษ แต่ที่แบบเจ๋งๆเลยก็น่าจะเป็นเกี๊ยวอวบที่เราแบบใส่เครื่องแบบหมูแน่นๆอัดๆเหมือนมันจะระเบิดเลยอะค่ะ
อันนี้เนี่ยแนะนำดิฉันเป็นพรีเซนเตอร์ที่จะเหมาะมากเลยนะคะ <laughs> เกี๊ยวอวบเนี่ยนะคะแบบแน่นๆจะระเบิดเนี่ยดิฉันจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่ควรจะเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดเลยบอกเลย
เห็นบอกว่าอีกหนึ่งความพิเศษใน Highlight ของร้านก็คือเรามีน้ำซุปให้เลือกถึงสี่แบบ
ใช่ค่ะ
เออ
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีเป็นน้ำซุปต้มยำนะคะ ที่มีถั่วมีน้ำตาลมะนาวน้ำปลาพริกป่น ก็จะเป็นแบบรสชาติหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็ม
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีอันที่สองอันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บพริกป่นนะคะ
ต้มแซ่บพริกป่น
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนจะเป็นสไตล์เหมือนแบบ เวลาเรากินร้านส้มตำแล้วก็จะมีต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน ที่จะเป็นเปรี้ยวเค็มหวาน
ค่ะ อ่า
อ่ะ อีกสองสูตรแล้วฮะ
อีกสองสูตรก็จะเป็นเคลียร์ซุปธรรมดาค่ะ
อ๋อก็เป็นน้ำ
อ๋
เป็นซุปใส
ใสธรรมดาอีกอันนึงเห็นบอกว่าความพิเศษก็คือเป็นน้ำซุป
อ
ซุปต้มเล้งค่ะ
ต้มเล้ง
ก็คือจะเป็นอันนี้ ถ้าอันนี้ก็จะเป็นเปรี้ยวนำก็จะเป็นหอมพริกสดกับ
อืม
ผักชีค่ะ
ครับผม
โอ้เท่าที่ดูคือเครื่องแน่นมากแน่นจนแทบไม่เห็นเส้นน่ะวางทับข้างบนไปเนี่ยเนาะรสชาติเข้มข้นมากค่ะคุณผู้ชมขาทั้งมะนาวทั้งพริกทั้งน้ำซุปคือกินเข้าไปคำเดียวคืออร่อยเลยโดยแทบคุณไม่ต้องคือไม่ต้องปรุงไม่ต้อง
อืม ไม่ต้องปรุงเลยไม่ต้องปรุงเลยแต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเรารู้สึกได้ว่ามันพิเศษอย่างอย่างจานนี่อ่านถืออย่างนี้เท่าไหร่
ไม่ต้อง
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบนี่ก็ห้าสิบหรอ
ค่ะ
คือเขาใช้ของดีมาก
อืม
แบบที่กินแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบมันดูเป็นก๋วยเตี๋ยวราคาแพงอ่ะแล้วมันก็ดูเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ดีต่อสุขภาพด้วย
อืม โหเยอะมากเลยฝากร้านเลยค่ะตอนนี้ยิ่งยุคโควิดถ้าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวคุณจีเนี่ยไปตรงไหนอะไรยังไง
คือตอนนี้นะคะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ คือสาขาหนึ่งกับสาขาสองโดยปกติแล้วเราจะให้นั่งทานในร้าน แต่ว่าตอนนี้เราไม่ให้นั่งทานในร้านนะคะ ก็คือสามารถสั่ง Delivery ได้ทุกแอปเลยนะคะ ก็คือมีสาขาหนึ่งอยู่ที่ซอยสุกรหนึ่งนะคะตรงแถวแถวหัวลำโพงนะคะ สาขาสองนนทรีซอยห้านะคะ อยู่เขตยานนาวานะคะ ส่วนสาขาสามอยู่ที่ห้างเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดอันนี้สาขานี้เป็นพิเศษสามารถนั่งเข้าไปทานได้ แต่ว่าสาขาสี่อยู่ปุณณวิถีก็คือเป็น Delivery เหมือนกันค่ะ
อืม
เอาไว้สีให้เผ็ด